สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องปากกาความพิเศษของปากกา jotter นะครับ ตัวนี้เราจะมี jotter Standard Stainless Stainless Standard นะครับ ก็สีดำนะครับ กับตัวหนึ่งคือ jotter เอ็กซ์ แอล นะครับ เมื่อกี้เราคลิปผ่านหนึ่งเราพูดถึงเรื่องความแตกต่างกันละ ตอนนี้คือ ตัว อ่าเดี๋ยวสักอ่า นี่นะครับเป็นปากกาที่เราทำในงานมุฑิตาจิตหลวงพ่อปฐมธรรมทิโยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ เป็นด้ามเดียวในโลกเป็นปากกา Made in France นะครับ ผมก็จะใส่หมึกเจล เมื่อกี้เราพาไปอาบน้ำกันนิดหนึ่งแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่ามันโดนความร้อนหมึกเจลจะละลายเห็นไหมครับอ่ะผมก็ทำการเช็ดเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถพาไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ยังสามารถยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราทำความสะอาดทางด้านปลอกและทางด้านอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็หมุนใช้ได้เหมือนเดิมครับ สามารถเขียนติดได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็เนี่ยครับ อ่ะ นี่คือข้อดีของปากกา Parker นะครับ แล้วก็เป็นหมึกเจลของ Made in France นะครับ ก็นี่คือความแตกต่างระหว่าง Parker เอ็กซ์ แอล กับ Parker Standard นะครับ เห็นไหมไซส์มันแตกต่างกันละ ตัวนี้อยู่ที่สิบ อยู่ที่ สิบ กว่ามิลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่ะ อยู่ที่ สิบเอ็ด มิลนะครับ อ่ะ สิบ สิบจุดห้าหก นะครับ กับอีกอันนึงคืออยู่ที่ เก้าจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ความยาวนี่จะต่างกันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งสองแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เออ ขอโทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดเฟรม หลุดเฟรม ผมขออนุญาตขยายนี่ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ กับอีกอันนึงนี่คืออยู่ที่ Jotter เอ็กซ์ แอล นี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็ส่วนน้ำหนักก็ จะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็น Jotter Stainless Stainless ล้วนนะครับ สีดำนะครับ อยู่ที่ สิบสี่ นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ถ้าเป็น Jotter เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้รุ่น Pink Gold นะครับ อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง นี่ความแตกต่างนะครับ เวลาคนเขาสั่งช่วงนี้ได้รับความนิยมสูงครับ ตัวนี้คือพาผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งที่งานต่างๆของพระ งานที่เราทำสมโภชต่างๆ หรือแม้กระทั่งคุณหมอที่จะใช้นะครับ ส่วนมากจะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ Standard Stainless นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งมาใหม่ก็คือ Jotter เอ็กซ์ แอล นะครับ คือรุ่นนี้นะครับ สปริงนี่แน่นปากเลยนะครับ อ่า นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะบอกว่าตัวนี้ Made in France แท้นะครับ แต่ตัวนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไร เพราะว่าไม่ได้เขียนว่า France นะครับ อ่า นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดปากกาพร้อมกับกล่องแบบนี้ครบชุดเป็นของขวัญนะครับ ก็จะมีใบรับประกัน แท้แล้วก็มีผู้ ผู้จัดจำหน่ายอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถเคลมประกันได้ ตอนนี้สามารถลงทะเบียนออนไลน์ประกันได้ สอง ปีแล้วนะครับ ก็คุณสามารถลงทะเบียนเว็บไซต์ parker pen dot com นะครับ ก็มีนี่อุปกรณ์ครบชุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีคงคงคำถามเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับปากกา Parker เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ เพราะเราอยู่วงการมา สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ